นี่ มาม่าคัพตัวนี้คือน่ารักมาก Playmore Cup Noodle Pudding ค่ะ จริงๆแล้วก็คือเยลลี่มาม่าคัพเชื่อว่าเขาไอเดียดีมากเลยนะ เอาเยลลี่มาทำเป็นแบบมาม่าคัพอะซึ่งอยากรู้ว่าข้างในอะมีอะไรบ้างไปแกะดูกัน อันนี้เชอซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ39 บาทมั้ง นี่ข้างในเขาก็จะมีแบบถุงมาเยอะๆเลย อันนี้จะเป็นเส้นค่ะ เส้นมาม่าหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละนี่เราค่อยดูกันทีละอย่างเนาะ ข้างในมีเครื่องปรุงอีกเยอะแยะมากมาย นี่ค่ะ มีส้อมมาให้ด้วย ส้อมเหมือนเป็นแบบของมาม่าคัพจริงๆเลยดูดิ นี่ ไข่ค่ะ เป็นพุดดิ้งไข่ พุดดิ้งเวจจี้ ผัก ไซรัปค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ และสุดท้าย เม็ดปอแปะค่ะ อันนี้คือพอกินเข้าไปแล้วมันจะดังปอแปะอยู่ข้างในค่ะ เริ่มจากจะเอาเส้นใส่ลงไปก่อนนะคะ หอมมาก หอมมากเลยหอมแบบ มันหอมกลิ่นแบบวุ้นมะพร้าวมะม่วงอ่ะ นี่ เป็นเส้นนะคะ ต่อไปไข่ดาว เอ้า มันไข่ดาวตรงไหนอะไข่ดาวที่มีแต่ไข่ขาวนะคะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไป อันนี้ใส่ผักนะคะ ใส่ไซรัปลงไป ต่อไปจะเป็นเครื่องปรุงนะคะ ได้ยินเสียงไหม ให้เห็นข้างในนี่เป็นแบบนี้มาม่าคัพเยลลี่ มีเสียงเหมือนกำลังทอดอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน นี่ มาลองชิมกัน มาม่าถ้วยนี้น้ำตาลน่าจะเกินนะคะ เพราะหวานมาก อร่อยนะ เอาจริงน้องเป็นเยลลี่พุดดิ้งนะคะ ไม่ใช่มาม่าจริงๆ มันก็คือเยลลี่คือพุดดิ้งเลยค่ะ รสชาติเยลลี่พุดดิ้งเลย เพียงแต่ว่ามันสนุก เหมือนแบบได้เอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกินแบบก๋วยเตี๋ยว แล้วก็รสชาติของเขานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วง ส้มอะไรอย่างเงี้ย หอมๆหวานๆ แต่เชื่อว่าเธอหอมกลิ่นมะม่วงมากเลยอ่ะ ซุปโคตรหวาน อันนี้คือน้องไข่ดาวที่บอกว่ามีไข่ขาว พุดดิ้ง สนุกค่ะ ไปหาลองเล่นดูได้นะคะ จากในเซเว่น